ทดสอบสายอากาศโฟลเด็ดไดโฟล สี่ สเต็กครับ ความถี่ย่านหนึ่งหกครับ ทดสอบ หนึ่งจุดหนึ่งตั้งแต่ความถี่ หนึ่งห้าแปด จนถึง หนึ่งหกห้า จุดศูนย์ศูนย์ครับ calibrate นะครับ เอ ดับเบิลยู อาร์ ที่ได้ครับ เด็กนิดเดียวครับ calibrate ใหม่ครับ ดูกำลังส่งที่ได้ครับ ครับ ออกเต็มๆครับ ดูค่า reflect ย้อนกลับครับ กระดิกนิดเดียวเหมือนกันครับ หนึ่งห้านะครับ calibrate ใหม่ครับ calibrate ครับ เอ ดับเบิลยู อาร์ ที่ได้ครับ หนึ่งจุดหนึ่ง ครับ กระดิกนิดเดียว ค่า power ที่ได้ครับ ออกเต็มๆเหมือนกันครับ หนึ่งหกห้า ศูนย์หนึ่งสองห้า ค่า reflect ย้อนกลับครับมาดู กระดิกนิดเดียวครับ ก็จบรีวิวโฟลเด็ดไดโพลสี่สเต็ก ความถี่ ย่านหนึ่งหกครับ หกสิบหนึ่งครับ